มาเที่ยวเซ็นทรัลวิลเลจ แม่ปุ๋ยมาแล้ว
อร่อยไหมครับลูก ฮะ มันเย็นนิดนึงกินได้ใช่ไหม
อะไรอะมากะลองแยะ อร่อยไหมครับโคตรกินสีอะไรอะ สีส้มภาษาอังกฤษว่าไง ออะไร
โอ้ โอ้ยใช่เปล่า
ออเรนจ์เก่งมากครับ
ปาเอถูกไหม
ของแม่พิงค์ไง ป้าเอโทรมาแล้ว
ฮัลโหลอยู่ตรงไหนจ๊ะ อ้าวทำไมอยู่ใน MK อะ หิวแล้วเหรอ
ป้าเอจะกินอีกแล้ว
เออแล้วปีทางก็ไม่ต้องไปแล้วถูกไหม เออเออเออเดินมาหา
ไม่ต้องไปหรอกมันไกลก็จะขับไปกินขับกลับมาอีก
อยู่ MK
กินที่ MK เหรอ
อืม
อร่อยไหมโอ้โหคำใหญ่เลยอย่าไปป้ายเสื้อสีขาวนะลูก
จริงๆเราก็อยากไปหาให้มันเสร็จก่อน
ถ้าเกิดไปเดิมมอบางกะปิก็ได้แล้วเนี่ย โปรดเครื่องบินมาเดี๋ยวพ่อไปถ่ายเครื่องบินให้ดู โอ้คอยดูเครื่องบินนะวันนี้ นี่คอยดูเครื่องบินนะครับ มาแล้ว มาแล้วนี่ดูพระเอ พระเอซื้อคริสปี้ครีมให้โปรด พระเอซื้อให้อีกแล้วซื้อโดนัทคริสปี้ครีมให้กินอีกแล้วครับ ดูดิพระเอซื้อกล่องใหญ่ให้เปล่า ดูดิพระเอซื้อกล่องใหญ่ให้เปล่า ดูกันดิ ดิ้ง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 นู่นไงดูดิ นี่ไงอุ้ยพระเอซื้อให้สองกล่อง เฮ้ย สองกล่องเลยจะต้องขอบคุณพระเอด้วยนะ รู้ไหมครับ อ่ะอีกแล้ว ดูดิ แม่ปุ๋ยวิ่งมาแล้วดูพระเอซื้อมาอีกแล้ว เฮ้ย โดนัทอะไรอ่ะ
ของโปรดนะลูก กดเอาไหม ต้องอันนี้ฝักยายกาไหม
น้องโปรดเอาสีไหน น้องโปรดเอาลูกกวางเปล่า
ลูกเป็นไรน้ำมูกเลย
ครับ วันนี้งองแงนิดหน่อยนี่หลับแล้วต้องอุ้มกลับ โอเคครับบ๊ายบาย